เขาบอกว่าเขาไม่สามารถเบียดเอาตำแหน่งตัวจริงในช่วงต้นอาชีพของเขาได้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาบอกว่านี่คือลีกปีศาจที่รวมแต่คนเก่งๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในลีก แต่สุดท้ายครับเดเร็กเชมก็เป็นหนึ่งคนเลยครับที่พิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าสามารถพาทีม Seattle Supersonics เข้าชิงชนะเลิศ เอ็น บี เอ ได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เก้าสิบหก
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน In the Zone by วัชรินทร์ จตุชัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ในรายการ In the Zone นะครับ รายการที่จะพาทุกท่านนะครับมารู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับในเรื่องของบริการเกมนะครับ และในวันนี้ครับทุกท่านอยู่กับผม เอ๋ วัชรินทร์ จตุชัยนะครับ ที่จะมาเล่าเรื่องราวในการเกมสนุกๆให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับผมจะมาเล่าถึงเรื่องหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าวิวัฒนาการของผู้เล่นจากยุโรป หลายคนครับคือเคยค่อนขอดว่าผู้เล่นที่มาจากยุโรปเนี่ยไม่เก่งจริง หรือมาเพื่อการตลาดหรืออีกหลายต่อหลายเหตุผลนะครับ วันนี้ครับเราจะมาไล่เรียงกันนะครับว่าวิวัฒนาการผู้เล่นจากยุโรปเนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยกับสิ่งที่คนบอกว่าไม่เก่งจริงๆนั้นนะมันจริงหรือเปล่า ต้องย้อนกันนิดนึงครับว่าในลีกอเมริกันเกมนะครับโดยเฉพาะบาสเกตบอล เอ็น บี เอ เนี่ยแน่นอนว่าบางคนคิดว่าเป็นลีกของคนผิวสี คนผิวดำหรือคนผิวขาว หรือยิ่งไปกว่านั้นครับคุณบอกว่ามันเป็นลีกเพียงแค่คนในประเทศสหรัฐอเมริกาของเขาเท่านั้น แน่นอนว่า เอ็น บี เอ เนี่ยมีกำเนิดมาหลายสิบปีแล้ว เจ็ดสิบห้า ปีแล้วนะครับ คนบอกว่ามันมีแค่คนเท่านี้แหละ คนอเมริกาไม่มีไกลเกินกว่านั้น และบางคนถึงขั้นค่อนขอด้วยครับบอกว่าการที่ลีก เอ็น บี เอ เนี่ยในแต่เดิมเนี่ยไม่มีผู้เล่นจากยุโรปเนี่ยเพราะว่าผู้เล่นยุโรปเนี่ยไม่เก่งจริงๆ นั่นคือคำถามที่ว่ามันจริงหรือเปล่าที่บอกว่าไม่เก่งจริงใน เอ็น บี เอ ครับ เอาจริงๆจะว่าไปนี่ก็คือว่าต้องย้อนไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ตอนนั้นนะครับเดวิดสเติร์นเนี่ยซึ่งเป็น commissioner ของ เอ็น บี เอ เนี่ยได้มีโครงที่บอกว่าอยากจะให้ เอ็น บี เอ เนี่ยเป็นที่รู้จักมากกว่าในแค่สหรัฐอเมริกา แน่นอนว่าอยากที่จะเป็นการประชาสัมพันธ์ลีก เอ็น บี เอ เนี่ยให้กับทุกโลกทั้งยุโรปอเมริกาใต้เอเชียเนี่ยได้รับความนิยม แนวคิดตอนของเดวิดสเติร์นเนี่ยได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างมากครับบอกว่าการขยายตลาดต่างๆเนี่ยมันหมายถึงเม็ดเงินที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเงินในทางธุรกิจเม็ดเงินการถ่ายทอดสดต่างๆเข้ามาโดยสเติร์นเขาได้มีการมาประชุมบอร์ดครับผลสรุปสุดท้ายก็คือว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เนี่ย เอ็น บี เอ ได้มีการไปลองจัดการแข่งขันแมตช์กระชับมิตรดูครับที่ประเทศอิสราเอลซึ่งตอนไปตอนนั้นครับก็เลยพ่วงเอาทีมหนึ่งเข้าไปด้วยก็คือว่าทีม Seattle Supersonics เอาไปเพื่อเป็นการแข่งขันกระชับมิตรแน่นอนว่าพอแข่งเสร็จปั๊บก็ได้มีการไปตระเวนแข่งกระชับมิตรที่ประเทศเยอรมันและก็ที่อิตาลีตามมาตอนนั้นได้รับความนิยมมากครับหลายคนในยุโรปเนี่ยอยากจะดูฝีมือของผู้เล่น เอ็น บี เอ เพราะเดิมทีแต่ก่อนเนี่ยได้ฟังแต่คำล่ำลือแล้วก็ดูการถ่ายทอดสดได้บางนัดเท่านั้นสุดท้ายครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ถือว่าเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก เอ็น บี เอ ได้รับความนิยมใน ทวีปยุโรปมาก จากการไปประชาสัมพันธ์ครั้งนั้นการแข่งขันกระชับมิตร แต่หากถามว่านะครับแล้วผู้เล่นยุโรปที่มาใน เอ็น บี เอ คนแรกนี่เป็นใคร ซึ่งย้อนไปนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยนะครับผู้เล่นยุโรปที่มา เอ็น บี เอ คนแรกนั้นก็คือฟรีโดเฟย์ครับซึ่งฟรีโดเฟย์นะครับเป็นนักบาสเกตบอลชาวเยอรมัน ตอนนั้นก็คือได้ได้มาเรียนต่อที่อเมริกาครับสุดท้ายก็ได้เข้าเล่นใน เอ็น บี เอ ให้กับทีมนิวยอร์กนิกส์แต่ ก็เล่นได้เพียงแค่ ยี่สิบแปด เกมเท่านั้นครับ อย่างไรก็ตามครับนั่นแหละครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นจุดแรกเลยครับที่มีผู้เล่นยุโรปเนี่ยเข้ามา แต่หลังจากนั้นครับในยุค หกสิบ ยุค เจ็ดสิบ ก็ยังถือว่ามีผู้เล่นที่มาจากยุโรปเนี่ยค่อนข้างน้อย จนกระทั่งถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับที่เดวิดสเติร์นนำทีมผู้เล่น เอ็น บี เอ เนี่ย ไปแข่งกระชับมิตรกัน ความนิยมได้รับเพิ่มมากขึ้นอย่างมากมายเลยครับ และสุดท้ายครับก็เริ่มมีผู้เล่นจากยุโรปเนี่ยเข้ามาใน เอ็น บี เอ ในยุค แปดสิบ เก้าสิบ แล้วครับเป็นยุคเริ่มต้นที่มีผู้เล่นจากยุโรปเข้ามาเดเลตเชมก็คือหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันเดเลตเชมครับแต่ก่อนนี้อยู่กับอินเดียนาเพเซอร์ซึ่งเดเลตเชมเนี่ยเป็นผู้เล่นชาวเยอรมันสูงหกฟุตสิบนิ้วครับเป็น forward ที่ถือว่าเก่งมากคนหนึ่งเชมครับเขาเคยบอกว่าตอนที่เขาเล่นในลีกเยอรมันลีกประเทศบ้านเกิดของเขาเนี่ยเขาคือเทพคนหนึ่งเลยมีการชู้ตไกลที่แม่นยำระยะกลางที่ดี post play ที่ยอดเยี่ยมแต่ เชมบอกว่าเมื่อเขาเข้ามาสัมผัสกับ เอ็น บี เอ แล้วเนี่ยนะครับมันกลับกลายไปกันเลย เดเลตเชมถูก draft มาใน เอ็น บี เอ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ครับในตอนนั้นถูก draft เข้ามาเป็นอันดับที่แปด อันดับสูงเลยแหละครับแต่เมื่อสัมผัสเกมไปเสร็จแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเชมอยู่ในฐานะตัวสำรองซะมากกว่าเขาบอกว่าเขาไม่สามารถเบียดเอาตำแหน่งตัวจริงในช่วงต้นอาชีพของเขาได้เลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาบอกว่านี่คือลีกปีศาจที่รวมแต่คนเก่งๆเนี่ย เข้ามาอยู่ในลีกแต่สุดท้ายครับเดเลตเชมก็เป็นหนึ่งคนเลยครับที่พิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าสามารถ พาทีมเซีแอตเทิลซูเปอร์โซนิกเข้าชิงชนะเลิศ เอ็น บี เอ ได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เก้าสิบหก แต่ตอนนั้นก็อย่างไรก็ตามครับไปแพ้กับทีมชิคาโกบูลเชมนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับที่มาจากเยอรมันมาล่าฝันล่าความสำเร็จออลสตาร์ก็ติดได้ทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วครับแต่เขาบอกว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ต้องมีความพยายามมากนอกจากเดเลตเชมแล้วครับเชมมากรุยทางให้ผู้เล่นยุโรปหลายต่อหลายคน อีกหนึ่งคนครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้คนคนนั้นก็คือดราเซนเพโทวิชดราเซนเพโทวิชครับผู้เล่นของนิวเจอร์ซีย์เน็ตซึ่งดราเซนเนี่ยแน่นอนว่าเคยได้เกียรติยศมามากมายแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญเงิน เหรียญทองแดงในโอลิมปิกเกมหรือแม้กระทั่งเหรียญทองในบาสเกตบอลชิงแชมป์โลกดราเซนเพโทวิชเขาบอกว่า เอ็น บี เอ เป็นลีกที่ยากลำบากมากในช่วงแรกเนี่ยดราเซนเพโทวิชเนี่ยถือว่าเป็นตัวสำรองที่อดทนมากครับเขาใช้เวลาสามปีแรกใน เอ็น บี เอ เนี่ยอยู่กับฐานะมานั่งสำรองซะเป็นส่วนใหญ่แต่ดราเซนเขาก็เป็นคนที่มองในแง่บวกครับเขาบอกว่าการที่เขานั่งในบทบาทตัวสำรองเนี่ย มันทำให้ตัวของเขาเนี่ยรู้เลยครับว่าต้องทำยังไงถ้าได้มีโอกาสได้ลงสนาม สาม ปีแห่งความอดทน สุดท้ายครับดราเซนเพโตรวิชก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมดราเซนทำเฉลี่ยถึง ยี่สิบสอง แต้มต่อเกมครับซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นตัวเลขที่ถือว่าสูงมากในยุคอดีตอย่างไรก็ตามครับดราเซนเพโตรวิชเนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงในวัย ยี่สิบแปด ปีนะครับจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ซึ่งดราเซนนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนครับที่ทำให้เกิดซูเปอร์สตาร์หลายคนที่อยู่ในยุคนี้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือสเตฟเฟ่น เคอร์รี่ของ Golden State Warriors ครับซึ่งเคอร์รี่เนี่ยเคยเล่าให้ฟังครับบอกว่าในช่วงที่เขาเด็กๆเนี่ยตอนนั้นคุณพ่อเขาไปแข่งขันในเกม All Star ในการชูตสามคะแนน เคอรี่เขาก็ติดตามคุณพ่อไปครับเด็กๆนะ สี่ห้า ขวบตอนนั้นเนี่ยในช่วงที่คุณพ่อเขากำลังซ้อมชูตอยู่เนี่ยพ่อเขาก็ฝากเคอรี่เนี่ยไว้กับทางด้านของดราเซนเพโตรวิชดราเซนก็เป็นคนที่สนิทกับเคอรี่อีกคนหนึ่งเลยแหละครับซึ่งเคอรี่เคยบอกเขาว่าเขารักและเคารพดราเซนเพโตรวิชมากทุกๆครั้งนะครับถ้าเราสังเกตกันดีๆครับเมื่อเคอรี่เนี่ยชูตสามคะแนนลงครับเขาทำท่าชี้ขึ้นฟ้าซึ่งท่านี้เคอรี่บอกว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าเป็นการแทนคำขอบคุณดราเซนเพโตรวิชที่อยู่บนฟากฟ้านี่แหละครับคือความผูกพันระหว่างสเตฟเฟนเคอรี่และก็ทางด้านของดราเซนเพโตรวิชซึ่งจิตวิญญาณของดราเซนเนี่ยส่งผลมาถึงผู้เล่นในยุคปัจจุบันด้วยหากบอกว่าดราเซนเพโตรวิชนั่นคืออีกตำนานของ เอ็น บี เอ แล้วอีกหนึ่งตำนานแห่งโครเอเชียที่ไม่พูดถึงไม่ได้คนคนนั้นก็คือโทนี่คูโคชโทนี่คูโคชครับเป็นอีกหนึ่งคนแหละครับที่เรียกได้ว่ามากรุยทางสู่ เอ็น บี เอ อย่างแท้จริง โดยความสามารถที่ยอดเยี่ยมสูงหกฟุตสิบเอ็ดนิ้ว forward ของโครเอเชีย ทำได้ทุกอย่างจนได้รับฉายาว่าไมเคิลจอร์แดนแห่งยุโรปการที่โทนี่คูโคชเข้ามากรุยทางและอยู่กับชิคาโกบูลเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ครับคูโคชบอกเลยครับบอกว่า เอ็น บี เอ คือลีกที่ยากมากแม้ว่าเขาจะเป็นเทพหรือเป็นคนที่เก่งในยุโรปก็ตามแต่เมื่อมาใน เอ็น บี เอ แล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับกันเลยครับเขาเป็นได้เพียงแค่ตัวสำรองเป็นได้เพียงแค่ผู้เล่นฝีมือดีธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นแต่สุดท้ายครับคูโคชก็พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเขาสามารถช่วยให้ทีมชิคาโกบูลเป็นแชมป์สามสมัยได้แน่นอนครับว่าหลายคนอาจจะค่อนขอดว่าจริงๆผู้เล่นยุโรปเนี่ยเก่งจริงหรือเปล่าแล้วมีอะไรที่ทำให้สามารถจะพิสูจน์บนเส้นทาง เอ็น บี เอ ได้ประการแรกเลยนะครับก็คือว่าผู้เล่นยุโรปเนี่ยเริ่มเล่นอาชีพได้เร็วกว่าที่อื่นการเริ่มเล่นอาชีพในยุโรปเนี่ย เริ่มกันจริงๆเนี่ยอายุ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีก็สามารถเล่นอาชีพกันได้แล้วซึ่งแน่นอนครับว่าบรรดา ทีมสโมสรชั้นนำในยุโรปเนี่ยต่างมีมากมายไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนาเรอัลมาดริด ซี เอส เค เอ มอสโกหรือเฟเนบาเช่หลายต่อหลายทีมครับจะมีสโมสรในระดับเยาวชนซึ่งเป็นอะคาเดมี่และก็มีสโมสรที่เป็นอาชีพ แน่นอนว่าไม่ต่างกับฟุตบอลอาชีพในยุโรปเลยฮะอายุน้อยๆ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีก็สามารถลงเล่นอาชีพได้เรียบร้อยแล้วดังนั้น ผู้เล่นยุโรปทุกคนเนี่ยจึงมีประสบการณ์ ที่ได้สัมผัสเกมอาชีพ มากกว่าผู้เล่นในสหรัฐอเมริกา เริ่มเล่นเร็วประสบการณ์เร็ว ซึ่งประสบการณ์นะครับถือว่าค่อนข้างสำคัญ ทำให้ผู้เล่นในยุโรปหลายคนเนี่ยรับมือความกดดัน รับมือการซ้อม รับมือยุทธวิธี รับมือแท็กติกต่างๆ ได้อย่างค่อนข้างดี อันดับที่สองครับก็คือในเรื่องของการชูต ผู้เล่นในยุโรปครับมักจะบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนที่กระโดดสูงหรือดังได้เก่ง ดังนั้นอาวุธที่เขาใช้ก็คือการชูตครับ ซึ่งเดิร์กเคยบอกเขาบอกว่าเวลาเขาอยู่ในยุโรปเนี่ยสิ่งที่เขาทำที่ดีที่สุดก็คือในเรื่องของการฝึกซ้อม เขาซ้อมชูตวันหนึ่งเป็นพันๆลูก ซ้อมแล้วซ้อมเล่า ก่อนที่ก่อนที่เดิร์กจะเข้ามาใน เอ็น บี เอ ครับ เดิร์กเคยบอกเอาไว้ว่า เขาไม่มั่นใจว่าความสูงเขาเนี่ยมันจะสามารถใช้ได้ใน เอ็น บี เอ ดังนั้นสิ่งที่โค้ชที่เยอรมันให้ทำให้กับเขาก็คือซ้อมชูตให้ได้มากที่สุด สุดท้ายครับเดิร์กก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าตัวเองเนี่ยก็คือ forward ที่สามารถชูตไกลสามคะแนนได้ดี และเขาก็เป็นแชมป์ในการชูตสามคะแนนใน All Star ด้วยแหละครับ ซึ่งผู้เล่นในยุโรปนะฮะ อย่างที่เราทราบกระโดดไม่สูง ดังไม่ได้ดี เคลื่อนไหวตัวไม่ได้เร็ว อาวุธที่ผู้เล่นยุโรปชอบใช้ก็คือ การชูตนี่แหละครับ ซึ่งในปัจจุบันครับผู้เล่นในยุโรปเนี่ยถือว่าเข้ามาใน เอ็น บี เอ เนี่ยมากมายเหลือเกิน จากในเดิมทีเนี่ยมีปีละเพียงแค่ประมาณคนสองคน ปัจจุบันเนี่ยนะครับมีถึงหนึ่งร้อยสิบสามคนจากทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ประเทศ เป็นตัวเลขที่ถือว่าสูงมากเลยครับ และในปัจจุบันเนี่ย ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าผู้เล่นจากยุโรปเนี่ยมีดีจริง ไม่ว่าจะเป็นยานิส อันเทโตคุมโปนะครับ ซึ่งมาจากทางด้านของประเทศกรีซคว้า เอ็ม วี พี สอง สมัยรวมถึง ได้แชมป์ เอ็น บี เอ และยังมีซูเปอร์สตาร์ในอนาคตนะครับอย่างลูก้าดอนซิชจากสโลเวเนีย ซึ่งแน่นอนว่า เป็นตัวจริงระดับ All Star ฝีไม้ลายมือเนี่ยยอดเยี่ยม สุดท้ายครับผู้เล่นจากยุโรปเนี่ยก็พิสูจน์ให้ เอ็น บี เอ เห็นแล้วครับว่าพวกเขาเก่งจริง ไม่ใช่ของปลอมเพื่อการตลาด เพราะทุกอย่างครับลูก้าบอกไว้ว่ามันมาจากการซ้อม มันมาจากการที่เขาอยากจะเป็นซูเปอร์สตาร์ มันมาจากการที่ตัวของเขาเนี่ยอยากจะเก่ง โชว์ให้ทุกคนเห็นว่าชาติยุโรปเนี่ยก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันละครับ เพื่อนๆสามารถติดตามชมนะครับ เรื่องราว นะครับใน In the Zone จากทาง Main Stand ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Main Stand นะครับหรือใน YouTube Main Stand นะครับรวมถึงใน Podcast ของ Main Stand ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast SoundCloud Podcast หรือ Spotify Podcast ครับ และในวันนี้ครับ ผมเอ๋วัชรินทร์ จตุชัยนะครับ ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่ชื่นชมคอนเทนต์ของเรานะครับ ผ่านทางช่องทางของ Main Stand Thailand นะครับ ตอนนี้กำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก ห้าแสน sub แล้วอยากถึงเร็ว ๆ นะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้ว เอ้ย ยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกับช่องของเราด้วยนะครับ รวมถึงช่องทาง podcast นะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast นะครับ แล้วก็ถ้าใครพลาดคอนเทนต์ดีๆนะฮะเรายังมีอีกเยอะแยะมากมายครับ ตามเข้าไปดูได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ